โธมัสแฟรงค์จะเข้ามาเติมเต็มหาความสมดุลให้เจอยืดหยุ่นให้ได้และสามารถปรับเปลี่ยนระบบการยืนในเกมที่มันถูกต้องที่สำคัญคือมันมีโอกาสครับที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้องโดยที่ไม่ต้องเป็นผลลัพธ์ที่แบบสวิงไปมาเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโธมัสแฟรงค์จะเข้ามาทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นเป็นทีมที่เสถียรขึ้นด้วยความสมดุลแต่ถ้าเราอ้างอิงจากวิธีการของเขาสิ่งที่ท็อตแนมจะได้เพิ่มเติมก็คือการวางแผนอย่างมีขั้นมีตอนนั่นแหละครับมีแผน A แผน B แผน C และในแต่ละแผนก็รู้ด้วยครับว่าจะต้องใช้งานในช่วงเวลาตรงไหนของเกมซึ่งตรงนี้แหละครับมันอาจจะทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นเป็นทีมที่เจนจัดมากขึ้นเป็นทีมที่ รู้จักวิธีการในการเป็นผู้ชนะเป็นทีมที่รู้จักการเอาตัวรอดในเกมที่มันเข้มข้นหรือยากลำบากซึ่งพอประมวลผลแล้วนะครับมันก็น่าสนใจครับวัดในเรื่องของชื่อชั้นวัดในเรื่องของความสำเร็จโธมัสแฟรงค์อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับแต่ถ้าวัดที่วิธีการวัดที่ความเข้าใจวัดในเรื่องของการบริหารจัดการและมองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในยุคนี้เราก็พอจะเชื่อได้ครับว่าคุณภาพโดยรวมของนักเตะในทีมชุดนี้ยังไม่ต้องนับว่าจะได้ใครเข้ามาใหม่ด้วยนะครับน่าจะเป็นคุณภาพโดยรวมที่ดีกว่าของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดด้วยซ้ำถ้าหากเป็นเชฟทำอาหาร โธมัสแฟรงก์ก็จะมีวัตถุดิบดีขึ้นคราวนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแหละครับว่าจะปรุงแต่งอย่างไรที่ทำให้ท็อตแนมเป็นทีมที่มีความมั่นคงมีความสม่ำเสมอและเสถียรมากขึ้นเอาแค่นี้ก่อนครับแล้วที่เหลือผลลัพธ์มันจะตามมาเองซึ่งครั้งหนึ่งคำชื่นชมจากทิเรียองรีขมวดรวมเป็นคำจำกัดความที่ยอดเยี่ยมมากๆองรีเคยชื่นชมโทมัสแฟรงค์สมัยที่คุมเบรนท์ฟอร์ดบอกว่านี่คือทีมที่บ้ามากๆเป็นทีมที่ตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียในเกมที่พวกเขาเหนือกว่าและยังเป็นทีมที่หนักหน่วงเหนียวแน่นในเวลาเจอทีมที่มาตรฐานสูงกว่าคำชมทั้งหมดต้องยกเครดิตให้กับโทมัสแฟรงค์คนนี้แหละนั่นแหละครับภาพจำที่มันชัดเจนของโทมัสแฟรงค์ในตอนคุมเบรนท์ฟอร์ดคราวนี้ก็ต้องคาดหวังกันแล้วครับว่าเมื่อย้ายมาคุมท็อตแนมแล้วไอ้ภาพจำตรงนั้นมันจะตามมาด้วยหรือเปล่าและทำให้ท็อตแนมเป็นทีมที่คงเส้นคงวาได้จริงๆหรือเปล่าฤดูกาลใหม่จะมีคำตอบครับ